มาไกล เคราะห์ร้ายอย่าได้มาผาน เคราะห์มารอย่าได้มาแขวด ขอหื้อแคล้วคลาดหนีไกล ตกไปต๋ามพระอาทิตย์ไกลแสนขอบ ตกไปต๋ามพระจันทร์จั๊นนอกขอบฟ้าจักรวาล ตกไปต๋ามพระอังคารตี้ฟ้าเกลี้ยงแผ่นดินสุด ตกไปต๋ามพระพุธเตมะพระกังสกัด ตกไปต๋ามพระหัสสนุ ตกไปต๋ามพระศุกร์ตี้ดงหลวงเวสเสาร์ตี้พระเจ้าไว้สนทนา ตกไปต๋ามพระเสาร์รองขาขวาหญ้าขวาขวาอุดรคุ ตกไปตี้พระเจ้าเตสนาธรรม ตกไปต๋ามปู่สงกรานต์ ย่าสงกรานต์ ตกไปต๋ามไปก้อย ย้อยไปต๋ามไปมือ ตกวันพูกบ่ถึง ตกวันฮือบ่นับ ตกไปบ่าเดี่ยวนี้ตันใจ๋ ตกไปต๋ามกอง ร้องมาต๋ามเสียง ร้องมาต๋ามเสียง หุ่นเนี่ย ไอ้เอ็มมามอง <laughs> ครั้งนี้ไหนก็ได้ สีสีวันนี้ก็เป๋นวันดี วันสลีล้ำเลิศประเสริฐยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย เป๋นวันหมดวันปอดวันยอดพญาวัน ปี๋เก่าก็ล่วงไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วก็มารอดมาเถิง ข้าจะผูกมือเวียงซ้ายหื้อขวัญเจ้ามาเน่อ ผูกมือเวียงขวาหื้อขวัญเจ้าอยู่ 32 ขวัญมาเต้า 92 ขวัญมาฮ้อง อยู่กับเนื้อกับตั๋วกับหัวกับตั๋ว มีตังใด เจ็บในหื้อถอนออก เจ็บนอกหื้อถอนหาย อยู่สุขดีสำบายใจ๋ กิ๋นข้าวอายุเจ้ามั่นยืนยาว พุทโธมัด ธัมโมมัด สังโฆมัด ขออายุวัณโณสุขังพลัง อ๋อ เตียนนี่มันติดดีดูนี่
อ้าว ก็มั่นใจเนาะ
เออ มันติดนี่ เออ บัดใจ๋หื้อมันใหญ่แน่ ฮะ ทำบุญเลข